ณ โรงเรียนซากุระ มีเด็กหญิงสองคนย้ายมาจากประเทศญี่ปุ่น พอพูดไทยได้บ้าง คนหนึ่งชื่อเบลล่า ส่วนอีกคนชื่อดอนน่า พวกนางย้ายมาจากประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าโรงเรียนญี่ปุ่นมันน่าเบื่อเกินไป พวกนางเลยอยากย้ายมาที่โรงเรียนซากุระของเรา เฮ้ย ดอนน่า โรงเรียนนี้น่าสนุกจริงๆเนาะ เออ ใช่ใช่ใช่ งั้นเราไปนั่งเล่นก่อนไหมครูบอกให้นั่งเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปแนะนำตัวให้ครูรู้น่ะ นี่เร็วพาเราไปกินน้ำหน่อยได้ไหมเราหิวน้ำอ่ะ ได้สิ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ สงสัยจะเป็นเด็กใหม่ละมั้ง ครูบอกว่าเด็กใหม่เป็นแฝด อ้าวเหรอ เมื่อวานเธอไม่ได้มาโรงเรียนแต่เขามาไม่ใช่หรอ อ้าว ก็แม่เขาพาไปเยี่ยมญาตินี่ นี่เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม ใช่ เราชื่อเบลล่านะ ส่วนเราชื่อดอนน่า อ๋อ งั้นเธอตามมานะ เราจะพาไปดูห้องเรียนของเธอกัน อันนี้โต๊ะฉันนะ ส่วนโต๊ะสองอันข้างหลังอ่ะ พวกเธอนั่งละกันเนาะ ได้สิ ได้สิ นี่เบลล่าดอนน่าเที่ยงแล้วปะไปกินข้าวกัน ริวปะเดี๋ยวเขาพาไปกินข้าว เบลล่าดอนน่าเธอเป็นคนญี่ปุ่นเธอกินบุฟเฟ่ทะเลได้ไหม ได้สิ ได้สิ งั้นโอเคเลย ฮะ หัวใจฉันเป็นอะไรเนี่ย สงสัยฉันน่าจะตกหลุมรักคุณริวไปแล้วสินะ อิลิน กูไม่ยอมให้มึงอยู่ใกล้ๆคุณริวได้หรอก กูรักคุณริว มึงไม่เกี่ยว นี่เธอ เราเอาบุฟเฟ่ทะเลร้านเดิมนะ ได้สิเธอ เฮ้ย อยากกินไก่ทอด แต่บุฟเฟ่ทะเลมันเหลือ ไม่เป็นไรจ้า ลิน ใช่ใช่ ผมก็อยากกินบุฟเฟ่ทะเล งั้นรีบกินรีบพาสองสาวเนี้ย ไปเดินเล่นไปเดินชมว่าโรงเรียนเรามีอะไรบ้างเนาะ นี่เบลล่าดอนน่าเธอเห็นตรงนั้นไหม ตรงนั้นเป็นสนามฝึกการชกมวยนั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูนะ งั้นปะไปดูกัน โห มิเกลกับก้ามาฝึกด้วยเหรอเนี่ย เออ มิเกลกับก้าขยันเนาะเธอ ใช่ใช่ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นั่งกินน้ำชานะเธอ อ๋ออ๋อ ที่ญี่ปุ่นก็มี อ้าวเหรอ ใช่ใช่
Wow.
เราว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ งั้นเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะ ได้สิ ได้สิ
โอ๊ย
โอ๊ย อ้าว พวกเธอเป็นไรเหรอ เป็นไรไหมครับ อ๋อสะดุดล้มมาค่ะ
อ๋อสะดุดล้มมาค่ะ
ให้ฉันช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องช่วยก็ได้ ให้ผมช่วยไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วนี่พ่อคุณสองคนเป็นไรไหมครับเนี่ย อุ๊ยสะดุดล้มมาค่ะ อุ๊ย นี่คุณเดินไหวไหมครับเนี่ยไอ้คุณริวช่วยด้วยสะดุดล้มค่ะ คุณดอนน่าก็เหมือนกันครับ เดินไหวไหมครับเนี่ย นี่ลินไหนบอกจะไปเข้าห้องน้ำนี่ อ๋ออ๋อฉันลืมมาค่ะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ งั้นพ่อคุณไปที่ห้องสมุดกันก่อนเลย เคครับ งั้นพวกเราไปที่ห้องสมุดตามที่ลินบอกนะครับ ค่ะค่ะ เฮ้ย พวกเขาน่าจะไปกันแล้วแหละ งั้นเรารีบขึ้นไปดีกว่า นั่นริวเป็นแฟนฉันนะ ทำไมจะจูบกับดอนน่าล่ะ